พกาภาคีน่ะคือเหล่าผู้เฒ่าจันทราที่หล่อเหลาที่สุดในฮันยาง สมัยนี้เขาเรียกพ่อเสือนะ
พรหมลิขิตรักเหรอ วาสนาชี้นำ
ให้ทำถูกทาง
ยอดนักจับคู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีดีเหมาะจะเป็นสามีข้า
ข้าอยากจะแต่งงานให้ได้ในปีนี้ แกตรงของข้า
สวยที่สุดใน Joseon อย่างนั้นเหรอ เจ้าหัวหิน ข้าจะพาเจ้าไปแต่งงาน
ข้ามีอะไรให้ท่านดู
ปิ่นมังกรทองคาบหยกสำหรับตำแหน่งพระมเหสีเท่านั้น ทำไมถึงอยู่ในมือเขา
ข้าจะหาวิธีพาเจ้าไปอยู่ด้วยให้ได้
ตั้งใจทิ้งข้าแล้วหนีไปจริงหรือเปล่า
พี่ยังไม่ลืมสัญญาใช่ไหมที่จะรับนักจับคู่หญิงเนี่ย
เจ้าจะตามหาตัวพี่ชายข้าที่หายตัวไปได้แน่นะท่านนักจับคู่เลิกใจดีกับข้าสักทีเถอะเพราะข้าอาจไม่อยากจากไป
ท่านพี่เป็นอะไรไปหวั่นไหวหรือไงกับเจ้าหัวหินนั่น